โอ้รับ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 
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับรับ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพร้อมเด้อ
<laughs>
รถติด
อืม
โอเคติดแล้ว โอเคไปแล้วทุกคนไปนะโอเคอ่ะพูดถึงเดี๋ยวขอย้อนหลังนิดนึงเห็นบอกว่ามีการแบบเซอร์ไพรส์บอกขวัญวาเลนไทน์ย้อนหลังให้หน่อย
หลัง
ใช่ครับก็
เปิดให้หน่อยสิว่ามันคืออะไรเซอร์ไพรส์ยังไงบ้าง
เฮียอยากบอกยังอ่ะ
อ่า ฮะ
ของหนูอ่ะ ถ้าของ
เฮียลงอ่ะ
ถ้าของ
ไม่บอกเดี๋ยวก็เห็นเอง
อ่ะโอ
เออเออเออ
ถ้าเป็นของที่เฮียให้ผมมาทุกคนน่าจะเห็นแล้วเป็นกล่องดอกไม้แล้วก็มีมีเงินอยู่ข้างในครับแต่ว่าของผมอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นเหมือนยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อให้เท่าไหร่ครับก็เลยซื้อย้อนหลังตอนที่มีเวลาว่างแล้วกันแล้วก็ให้เฮียไปแล้วครับซึ่งเป็นอะไรก็
<laughs> ใช่ สิ่งอ่ะ
ถ้าเฮียยังไม่อยากบอก
อ่า
ก็จะยังไม่บอกครับ
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นเอง
ใจไหมคะตอนตอนเห็น
สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์คือ ผมเห็นก่อนแล้วนี่เอ๊ะนี่ของใครอ่ะ แล้วหนูยังไม่ได้ให้เฮียนะนี่บอกหนูถ่ายงานอยู่ตรงข้ามครับผมแล้วผมเห็นเอ๊ะอันนี้ของใครเปิดมาสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าคืออะไรรู้ไหมฮะ การ์ดในจดหมาย
อ่า
Happy Valentine Day แล้วคือพอยหลักคือ
อะไรปะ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 
จุ คือจูบู
อ่า
แล้วคิดในใจว่า ตอนนี้ก็ถามว่า
จู
วาเลนไทน์มันเลยมาสิบห้าวัน
โอ้ยแรงมาก
หนูนี่ นี่อันนี้ของใครอ่ะ เออแล้วหนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ของหนู
อืม
อ่า
เออ
หนูก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเราคิดในใจว่า ไม่มีใครในบ้านที่เขียนคำว่าจูบูแน่ถ้าไม่ใช่หนูอะไรเงี้ย
อ่า
เออก็คิดในใจว่าเอ๊ะ
<laughs>
อ่าน่าจะเป็นหนูก็น่ารักดีครับผม
ก็เลยช็อต feel ไปเลย
อย่างอย่างนี้เรียกแผนแตกได้ไหมคะแผนแตก
เฮียเห็นก่อนที่ผมจะให้อะครับก็เลยตีเนียนไปว่าไม่ใช่ของผมของคนอื่นครับ
เออ แต่ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆจริง
ไม่แต่ความตั้งใจของเราจริงๆคือยังไงจริงๆจะให้ยังไง
คือตอนแรกวางแผนไว้ยังไงอ่ะ
ก็แบบ ก็ตั้งใจจะให้เฉยๆนี่แหละครับแต่ว่าเฮียบังเอิญเห็นซะก่อนแบบเห็นถุงวางอยู่แล้วเฮียก็เลยแอบหยิบขึ้นมาดู
ๆอ่า ขอโทษขอโทษอันนี้ก็นี่อันนี้ใส่ไม่ดีเองที่แบบเปิดมาปุ๊บเปิดการ์ดเลยนะไม่ได้ถามใครนะ
<laughs> หยิบ เข้าใจครับ ก็วางอยู่กลางบ้านอ่ะ
เอ๊ะอันนี้ของใครไม่ได้อะไรเปิดมา เออรู้ละของใคร
อันนี้ <laughs> จูบูไม่น่าเขียนจูบูลงไปเลยครับเฮียรู้เลย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออ
ถูกใจไหม หนู อืม
ถูกใจสิ
ถูกใจไหมสิ่งของอะไรที่หนูให้อ่ะมีมูลค่าหรือไม่มีถ้าหนูให้ก็ถูกใจอยู่แล้ว
อ่า
ครับผม แต่บังเอิญมันมีเรื่องที่ขำเรื่องนึง
อ่า
เปิดออกมาแล้วตอนนั้นมีอ่ะเด็กในบ้านดูมันดิ คนหนึ่ง เพิ่งซื้อของชิ้นนี้ไปที่ญี่ปุ่น และซึ่งซ้ำกับคนนั้น <laughs> แล้วนี้ก็บอกว่า
ซ้ำเลย
เอาไปขายที่ตรงนี้เนอะบอกน้องเขาบอกเอาไปขายทิ้งเราใช้
อ่า
ถ้าของเราก็คือจะเก็บไว้ให้เขาไปหา
เอง เก็บไว้ใช้ไม่อยากใช้ซ้ำอะไรอย่างงี้แต่อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นแต่แค่ขำครับขำ
อ่ะแล้วแล้วจะได้เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
เห็นพร้อมกันเมื่อไหร่
ว่าที่พูดหนูอาจจะบอกว่าจะเห็นพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะเราเราที่จะได้รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
เออ เรื่องที่จะรู้ว่าคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาใช้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะรู้ว่ามันคือ
ใน
ใบได้ไหมเออมันเป็นอ
อะไร
c เซสซอรี่หรือมันเป็นอะไรอะไรอย่างงี้
เป็นชิ้นส่วนของร่างกาย
ฮะ
ฮะ
หัวใจเหรอ
อ๋อเป็น
หัวใจ
นิ้วเป็นมือหรือเปล่า
ชิ้นส่วนภายนอกของร่างกายเออ
อ่า แล้วเราไปทำการบ้านเป็นยังไงตอนนั้นว่าจะแบบเออจะเอาอันเนี้ยให้เฮีย
ก็ เดินไปเห็นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเฮียไม่ค่อยได้ใช้อันนี้แบบของแบบนี้เท่าไหร่ครับก็เลยเอาอันนี้ละกันดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักด้วย
ปุกปิก
เออ
มีความปุ๊กปิ๊กแล้วก็มีความเท่ด้วยครับใช
ปุกปิกจริงฮะปุกปิกปุกปิกนะเท่เท
แต่คันนี้นิวน่าจะหลุดมากกว่าหลุดว่าคืออะไร
เออ
ถ้าถามอีกนิดนึง
หนู บอกเลยก็ได้ฮะ
เออ เออเออเออ
คือกระ
กระเป๋า
กระเป๋า
อ่า
กระเป๋าครับแต่เป็น
ลองดูกันว่าจะเป็นกระเป๋าแบบไหนครับผม
แบบปุ๊กปิ๊ก
ในนั้นในนั้นหนูใส่เงิน
ไม่มี
ไม่มี
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอนะว่าจะได้ใช้ตอนไหนเนาะ
ได้ครับผม
ครับ
อ่ะ
เรื่องเพลง
พูด อีกเรื่องหนึ่งเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้แบบเซอร์ไพรส์เลยปล่อยมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ
Special
ใช่
เพลง
อ๋อใช่ครับเพิ่งปล่อยไปตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมาเลยครับก็เพลง Special Single ของผมครับเป็นเพลงภาษาเกาหลีทั้งเพลงเลยครับก็ได้ได้มีโอกาส
อืม
collab กับพี่พอลคิมครับศิลปินชาวเกาหลีครับก็โอ้ยเพลงเพราะมากๆเลยครับปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วด้วยได้พี่พระเอกนางเอกเป็นชาวเกาหลีเป็นนักแสดงเกาหลีมาเล่นให้เลยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆสำหรับผมก้าวหนึ่งเลยครับเพราะว่าได้ทำงานร่วมกับทางเกาหลีจริงๆจังๆเลยครับก็ได้บินไปถ่ายทำที่เกาหลีด้วยใช่ก็แฟนๆก็น่าจะได้รับชมกันแล้วครับ
มันมันยากนะครับพอเป็นภาษาเกาหลี
การทำงานเรื่องภาษาเรื่องอะไรเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
สำนงสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมก็มีจุดที่ยากเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยก่อนหน้านี้ปกติผมเป็นคนชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วฟังมานานมากๆแล้วครับแล้วก็ชอบร้องอยู่แล้วด้วยครับเรื่องสำเนียงก็อาจจะพอมีพื้นฐานมาบ้างครับ
ไม่ใช่พื้นฐานหนูจริง
ไม่แค่พื้นฐานเฉยๆ
ลองทุกภาษาคือ accent นี่คือแบบว่าจริงๆผมว่า มีพรสวรรค์แล้วก็ทำการบ้านมาดีมากครับสำหรับ
พี่ซีได้ฟังเป็นไงบ้างได้ฟังไหมอยากฟังเป็นไงบ้าง
แต่มัน เราเราเราได้ฟังยังไงบ้างตอนนั้นแบบ
โอ้ยพอชอบมากมันฟังแบบสบายหูแล้วมันรื่นรมอ่ะมันแบบฟังแล้วมันเบิกบาน
รื่นรม
คนต้นๆเนี่ยฮะ
อ่า
เบอร์ต้นๆในการฟัง
แต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าก็จะมีเราอยู่ในนั้นด้วย
ไปแจมด้วย
ใช่
ใช
เออ
่ ก็
เขินกันไปทำไม
มันมันเลยกลายเป็นหลุดโฟกัสเลยน้องนิวตอนนั้นเป็นไงบ้างที่แบบเออ
<laughs> รู้สึก ไม่เราไป
เฮียยังอยู่ใน moment ของเราด้วย
อืม
เราไปในฐานะคนไข้ คนไข้
เฮียเป็นคนไข้เป็นคนไข้คนพิเศษของผมละกันครับ
แล้วผมขำมากแล้วแบบตอนแรกที่เล่นอ่ะมัน มันไม่ใช่เป็นคนไข้อ่ะแล้วเขาบอกว่าไม่เอาแบบว่ามีความสุข happy แบบนั้นแล้วเราก็ต้องถอดตัวเองมาว่า เออเราเป็นคนไข้ที่ป่วยจริงกับเป็นคุณหมอ
อ่ะ
เออบางทีมันคิดกันเลยไง
เออ
หมายถึงว่าใน เอ็ม วี นะ
อ๋ออ๋อ
เขาเลยบอกว่าให้ลดความสุขหรือรอยยิ้มหรือว่าสีหน้าสายตาคือมันไม่ชินอะเราอยู่กับหนูมาตลอดเลย
<laughs> อ๋อมัน happy ไป
มัน happy ไปอ่ะมันเอ่อล้นไงแล้วเราก็ต้องลด หนูแล้วบอกหนูหนูคุณหมอคุณหมอคุณหมอโอเคเป็นคุณหมอ
แต่ว่าผลนี้ยาก
สะกดจิต
ผลนี้ยากเลย
ก็ ไม่ยากมากหรอก
มันยากตรงที่แบบเขาเรียกว่า
เออ
ต้องไงเนี่ยอย่าต้องคุมอารมณ์
ควบคุมความรู้สึกหรือเปล่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นกองเกาหลีครับ
<laughs> ผมก็ด้วยไม่ใช่แค่เฮียครับปกติเวลาอยู่กับเฮียก็จะแบบยิ้มยิ้มแล้วก็แบบ happy happy แต่ว่าเป็น
เออใช่
นี่ต้องเป็นคุณหมอ
คุณหมอคนไข้มันต้องมีมาดครับต้องแบบมีความแบบอืมอืมโอเคอืม
เออ
อืมใช่ใช่
จริงจังขึ้นมาหน่อยครับ
เอาจริงมีหลุดไหมตอนนั้นหนูหนูไม่หลุดนะเพราะว่าเฮียบางทีมันชอบ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบว่า
shot feel จังหวะหลายๆ
ผมไม่กล้าช็อตที่นู่นไม่ค่อยกล้าช็อตเท่าไหร่
มีครับ ถ่ายที่นู่นแอบ
เราจะพูดกันเงียบๆ
แอบเกรงพี่ทีมงานเกาหลีเหมือนกันครับแต่ก็มีหลุดอยู่แล้วครับแต่ก็เป็นหลุดแบบน่ารักน่ารักแหละครับพี่พี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเท่าไหร่
มันตื่นเต้นไหมครับแบบต้อง
การทำ
ว่าดาราเกาหลีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนแรกตื่นเต้นมากเลยครับก็เจอพี่พอคิมหลายครั้งมากๆแล้วครับตั้งแต่ช่วงอัดเพลงอันนั้นเจอกันครั้งแรกเลยครับก็ได้พูดคุยทำความคุ้นเคยกันแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ คุ้นเคยกันเท่าไหร่ครับยังเกรงๆอยู่แล้วก็เจอครั้งต่อไปก็ได้ถ่ายนิตยสารด้วยกันก็อยู่ด้วยกันแบบประมาณครึ่งวันครับแล้วก็ได้ถ่าย เอ็ม วี ด้วยกันด้วยได้ถ่ายใช่ครับเดี๋ยวมี live session ด้วยครับถ่ายไปแล้วเรียบร้อยครับก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกับพี่พอคิมมากขึ้นก็เริ่มเกรงน้อยลงครับเพราะพี่เขาแบบน่ารักมากด้วยพี่เขามีความ ตะมุตะมิเหมือนกันนะพี่เขาน่ารักครับ อะไรนะครับชวนอยู่ครับบอกว่าถ้ามาไทยบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะพามาเที่ยว
โปรเจกต์อื่นๆในส่วนของเกาหลีจะมีให้เห็นไหมคะทั้งหนูแล้วก็เฮียเลย
โปรเจกต์อื่นๆล่ะครับก็ในอนาคตไม่แน่ครับอาจจะมีอีกครับแล้วก็ในอนาคตเอ่อตอนนี้มีอันนี้เป็น Special Single ของผมนะครับยังไม่ใช่ซิงเกิลที่สามนะก็ในอนาคตอาจจะมี Special Single อื่นๆอีกก็ได้ครับ
หรืออาจจะได้ collab แบบว่าคนทั่วทวีปก็เป็นได้ ไม่อยากนะจริงมันเป็นความฝันของศิลปินจริงๆนะได้แบบว่า
สาธุครับ
go inter ได้ไปร้องกับศิลปินที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
จะไปแบบโปรโมทที่เกาหลีไหมคะ
อ๋อ เรื่องโปรโมทที่เกาหลีก็จริงๆตอนแรก plan ไว้แล้วครับตอนแรกอะล็อกวันไว้แล้วแต่ว่า เหมือนตารางของพี่พอคิมเขาเกิดเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงกันทันหันครับก็เลยทำให้คิวไม่ match กันครับกับทางของเราแล้วก็ทางพี่พอคิมก็เลย เอ่ออาจจะต้องโปรโมททั้งช่องทางอื่นแทนครับใช่ก็เดี๋ยวต้องมีการคุยกันระหว่างทางเรากับทางเกาหลีด้วยว่าเราจะโปรโมทยังไงบ้างครับแต่ว่าหลักๆแล้วก็มีเอ่อโปรโมททางออนไลน์ของที่เกาหลีด้วยอยู่แล้วครับแล้วก็ของทางเราด้วยแล้วก็อยากจะฝากแฟนๆด้วยครับให้แบบอยากให้ช่วยแชร์ต่อผมคิดชื่อน้องออกแล้วครับวันก่อนผมลงไปว่าแบบน้องคนนี้จะชื่อน้องอะไรดีเพราะว่ารักแท้ผมก็เรียกน้องรักแท้น้องหมอนอิงน้องเอ๊ะแล้วก็น้องคนเนี้ยแฟนๆบอกว่าเรียกน้องดอกไม้ไปแล้วแต่รู้สึกว่า ผมชอบน้องบลูมิ่ง
รวม
เพราะว่าน้องเขาเป็นแบบอินเตอร์ครับเป็นเพลงแบบ
งั้นแปลว่าถ้าแปลไทยก็น้องบาน
<laughs> อย่าบานอย่างเดียว น้องดอกไม้บานดีกว่า
อ๋อโอเคน้องดอกไม้บานอ่ะถ้าแปลไทย
ชื่อน้องบลูมิ่ง แปลกๆน้องบลูมิ่งครับเอาน้องบลูมิ่งละกันครับฝากแฟนๆช่วยแชร์ต่อด้วยครับ
อ่าทางคุณแจ็คครับ
ล่าสุดเห็นว่ามีโปรเจกต์ซื้อบ้านด้วยกัน
พร้อมกันก็ต้องพร้อมกัน
ซื้อบ้านพร้อมกัน
เอาพอเอาพร้อมกัน
พร้อมกัน
พร้อมกันอยู่ด้วยกัน
ครับ ซื้อบ้าน
ตกใจแล้ว
ซื้อบ้านด้วย
พร้อมกลางอะไรอย่างเงี้ยคนหลายคนก็เลยแบบว่าอยู่จะแบบซื้อเป็น
จริง
เอ๊ะหรือว่า
บ้านหลังคู่กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็วันที่บินกลับมา คุณแม่ก็คุณแม่คุณพ่อหนูมารับพอดีก็ชวนไปดูบ้านอยู่ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ดูมาบ้างครับผมแล้วก็แนะนำหนูแล้วก็ทุกวันนี้ก็เห็นบ้านตอนไหนก็ส่งให้หนูดูครับผมใช่
อืม ให้อะไรนะครับ
ห้องแบบพิเศษแบบ ถ้าหนูมาอะไรเงี้ยนั่งได้คนเดียว
เออบ้านหนูแพงหนูไม่ไหว
ไม่ ก็ก็เออเออที่ดูก็แพง ก็ก็ก็แพงอยู่
ไม่ดีแล้วก็ซื้ออยู่ไปก็อยู่ตลอดไงให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่แต่ แต่ว่าต้องน่าต้องดูหลายที่เลยครับเพราะว่าแบบจะซื้อบ้านครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยครับไม่รู้ว่าจะเอาที่นี่ไหมด้วยครับไม่ต้องดูอีกหลายที่เลยอาจจะไม่ได้ซื้อในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำเขาก็ดูดูไปเรื่อย
ใช่
เฮียช่วยน้องดูยังไงบ้าง
อ๋อก็ส่งส่งผมว่าชอบดูบ้านมากทั้งแบบภายนอกภายในหรือว่าไว้ในรอบรอบๆของหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าอันเนี้ย มันดูแบบว่าเออน่าจะเข้ากับหนูก็ส่งให้หนูก็ให้เรทราคามาว่าประมาณไหนอ่ะเราก็ลองส่งแถวนี้ให้ดูแล้วก็ หลังประมาณนี้อะไรเงี้ย
แล้วบ้านหนูเหมาะควรจะเป็นบ้านยังไงคะบ้านที่ร่มเย็นแต่
ๆอืม
แต่ที่คิดแล้วเห็นว่าเหมาะกับน้อง
แล้ว
หนูชอบแบบบ้านแบบว่าสงบสงบครับผมใช่ ไม่มีลิฟต์อย่างนี้
ไม่มีลิฟต์ครับ
ใช่คุณพ่อแบบไม่คุณพ่อบอกว่าไม่ค่อยชอบลิฟต์นะเหนื่อยถ้ามีลิฟต์ก็ไม่ขึ้น
อืมครับชอบบ้านแบบที่หมู่บ้านน่าอยู่ ดูมีความร่มเย็นครับแล้วก็อาจจะ
ร่มเย็น
ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับ private มากขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้า private มากๆก็จะเหงา เหงาอยู่เหมือนกันครับ
แล้วที่เฮียส่งให้ดูมันมีเข้าแก๊ปเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใจเรา
มีครับที่เฮียส่งไงเฮียส่งมาหลายที่เลยแล้วก็ไปดูไปดูที่เฮียส่งมาแล้วด้วยครับใช่ก็ชอบนะไปดูมาแล้วชอบครับแต่ว่า อาจจะยัง อาจจะยังต้องดูที่อื่นอีกด้วย
ใช่เพราะว่าเรื่องเรื่องในการซื้อบ้านมันโหกว่าจะซื้อกว่าจะต่อเติมจริงๆเราซื้อไปก็ต้องเสียเวลาแบบนัด interior design ต่อเติมแบบโหเป็นปี ครับผม
ใช่
ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะยังไม่พอแม่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยก็ดีใจมากๆเลยครับ อยากจะขอบคุณทางเอ่อผู้ใหญ่ทุกท่านครับทางเอ่อแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยที่แบบเลือกเลือกผมกับเลือกเฮียครับ ใช่ก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้มากๆเลยครับต้องต้องขอบคุณทาง Thailand Social Award
ใช่ครับ
มากๆเลยครับ
จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆกินซนทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้เราเห็นอยู่ในแบบโซเชียลอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆที่ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ร่วมกันชูเราสองคนขึ้นมาพูดขนาดนั้นได้ไหมหนูประมาณนั้น
ก็ที่เราแบบเพราะแฟนๆเลยครับทำให้เราแบบมีทุกวันนี้ได้ ใช่ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
Welcome to Star Society.